สวัสดีพี่น้องบ่สุขทุกคนพบกับบ่าวเอื้อบ่าวหนับเนาะมื้อนี้ก็บ่าวอูดพอ
สบายดีทุกคน
บ่าวอูดเป็นผู้ขับรถ <laughs> เฮาสิไปเอาคันมักเบ่งใหญ่หรือว่าอันก็แม่นแหละเนาะคันมักเบ่งใหญ่
ก็คันว่าเอง
อยู่เฮือนเอื้อเนาเนาะ
แม่
ไปไปเอานำกันบ่สุขทุกคนมื้อนี้ก็เอาพานไปใส่เอาบ่ได้
คือพานน้อยไป
เอาก็พานใหญ่ๆส่ำนี้แหละนี่เห็นบ่ออกมาเบิ่งดูพานก็จะเป็นพานเงินพานทองอะไรพี่น้องนี่
ขันใส่คือขันใส่บาตร
คือการใส่บาตรเพิ่นนี่นะโอ้ยเคาะอยู่โป่งเป่งโป่งเป่งอยู่
มีเงินกับทอง
โอเค เดี๋ยวไปใส่แล้วก็บ่เอื้อกับบ่าวน้ำก็สิพากันอุ้มบ่าวอูดเป็นผู้ขับรถมื้อนี้ ใส่ผ้าปิดปากอีกนะออกไปหาเด็กๆอานิวกัน บ้านแล้ว อยู่กันไหมเอ่ยโอ้บ่แม่นแล้วแล้วบ่นะ
แล้วบ่แห้ง
เสียงพนั่นพันพื้นอยู่เอาลง ไป
จะอยู่เอาบ่
อันนิว
เอาบ่
มามา
มาสินะ
มาแต่ปากช่องแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอะไร
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ย เออ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
กินเพอ
กินเพอเด้อ
เอากินเผลอดินะ
กินเพอ
มาแต่ปากช่องแล้วมาเน็บดอกไม้ให้ยาย
อืม
ง่าย
ยายยังเน็บแต่เมื่อคืนน่ะ
นี่สีมือของยายพี่น้องเอ้
โอ้ ยบ่งามปานใดดอกเนาะ
ย สองงานเลยเด้อสองงานเลยเด้อเอาเอาคันมาแล้วอ่ะ
งามปานใดดอก มาขันมาใส่เบิ่งเอาใส่เบิ่งจังทายไหมบ่พาวทายบ่ทันได้ใครใส่ขันกึบ
เฮ้ยจะตอบให้ขอยแล้ว
แล้วพอดีงาม
กึบ
อู้
พอดีงามเลย
ยายกับแม่นอะไรเนาะอันเฮ็ดนะ
ยังแม่มันแม่นเนาะเฮ็ดก็ดีบ่ได้แทกเลยได้ดิบ่ได้มีคันเฮ้ย
สิบอกว่าเฝ้าเอาอยากกินลาบชีน
จังว่าสิได้ซื้อคันนี่ยังว่า
สิบอกมันว่าเผาปลาเฮ้ยว่าสิกูจะได้เงินค่าเน็บค่าหมกเบง
งามเนอะ
งามยังว่าเราเห็นงาม
อ้าวจมออกมาใส่ โอ้ย มันก็บ่ได้งามดอกมันแม่นสีมือปานใดได้นี่นะ
พอดีเลยเนาะ
คนน่ะชำนี้ยังว่าว่าสีมือ
มันบ่ได้แม่นสีมือเด้อนี่เด้อเขาก็เฮียนได้อันนี้นะ
ใครจะเป็นคนอุ้ม มือแห่ใครเป็นผู้อุ้ม
เขาก็เฮียนเฮ็ด
รอยแต้มกับวู้บ่เสลยเดี๋ยวรุ่นเอา
พาดูบ่ทันได้
จนสั้น
<laughs> ให้รุ่นเอา
ทันแลน
โอ้ยคือมามืด
มัวแต่เน็บดอกไม้น้ำยายจนสั้นบัดเพื่อมาหูเมื่อ
เออหิวข้าวบ่
หิวข้าวปะ
อืม
โอ้ยอันนี้เฮ็ดอะไรเนี่ยอันนี้เนียบไว้บ่
มา
เน็บเอา
นี่แล้วเฮ้ย
เออ
เจ้าหน้ามา
ซอยเด้
เน็บเลย ซอยซอยซอย
ซอยคอทองคำเด้
เอออืมเดี๋ยว
อืมเบิ่งยายเฮ็ด
เอาแซมก่อนแม่บ่ทันแซมพี่
เอาทันแซมแล้วปะ
ยังบ่ทันแล้วได้แล้วอันนี้
ยังแล้วเฮ้ย นี่ ยังทันได้แล้วได้นี่
เบิ่งสีมือเราบ่ธรรมดา
แซมอะไรบ้านี่
เอ้ยแซมตีนแล้วเว้ย
บอกเลยไหม
นี่
เนาะ
เออ
เออ
เนี่ยสีขาวตัวนี้
มันน่ะคูเน็บใหญ่บ่แม่นของเล็กน้อย
คือคือมันแต่ มันคือมันสีมือจะสีขาวนั่นนี่วะ
หึ
มันคือมีแต่สีขาววะ
พัดลมอ๋อนี่มันคือดังวะ
หรือเอาจังสีบ่หรือเอาจังสีใส่บ่
ไปใกล้ๆอีกแล้วให้
เอาทองครับผม
แล้วแต่เจ้า
บ่อุ่น
เอาจังสีใส่บ่
อืมให้บ่อุ่นเบิ่งเนาะ
ถูกกับไก่บ้าวะ
ยังได้บักกามไงพ่อ
อืมใกล้ก็ใกล้ถือขวดนมใช่แพมเพิร์สก็
คือบ่น้ำ คือบ่
ใกล้ก็ได้
แล้วเราไปใช้ในนี้มันก็จะไปจากที่ มันต้องแต้มตี
ภายในเฮ็ดน้ำกระปุด
เจ้ มื้อแลงนี่ล่ะ
ไผเฮ็ดก็ได้อยู่ดอกเนาะ
บ่ขึ้นไปบ่ยายดา
บ่
เอ้า
ไผเฮ็ดก็ได้ละวะ
ง่ายๆสั้นๆบ่ แบบมีความหมายมากเลย บ่ อื้อหื
ไปดูหมูโตะเฮ้ยเฮ้ย
อ ก็เฮ็ดอยู่มันก็
กระปุ้นจักโล
ร้อย
โบ
ร้อยห้าสิบกูก็เฮ็ดมาแล้ว
ร้อยโล
กูปรุงผู้เดียวกูมาถึงว่า เรือหมอหนึ่ง
เจ้ได้ซะนิว
พูดอิ่มเลยปะ
อยู่ใน
อยู่ในเฮ็ดอิหยังนี่
เรียนโทษครับ
โอ
กันทดล้องได้นี่ยังว่า
เจ๊บอกเอื้อมา
วางหันยังบ่คักปานใด
มาทำพอแล้วลูก
อันใดบ่คัก
วางอันวางแฮวางหันแล้วยังบ่คักปานใด
พุ่นน่ะยังบ่คักอยู่
มันภาพบ่
มันมันบ่ได้งามในนี่ได้มันมันมันบ่ได้ตกแต่งคักแน่เด้อันนั้นนะ
เออมันฟ้าว
อืมมันเผา
อันนี้ยังว่าสั่งอันนี้เนาะ เน็บลงให้ดีนะบัดอันเขาถืออย่ามันเหี่ยว
เนาะยาย ขอโทษบริเบิ้งน้ำเจ้าครับ
บ่งามเบิ่งกะแนวใบตองมันบ่
แน่นๆ
ได้ได้บ่เป็นหยัง
แม่นมันใบตองบ้านพื้นบ้านเฮาแล้วมันบ่
ถ้าส่งเมือบ้านเรานะส่งได้อยู่
อันนี้ใบตองมาแต่ไสซะ
ตอน ว่าเท่านี้มันจะโดนผู้ใดนี่
คนทางบ้านเราน่ะ
โอ้ย
คักแน่ได้นี่นะ
บ่มีไผสั่งบ่
เอามาแต่ดอนพู้
โอ้ยซื้อบัดหามัดคุณน่ะมัดยิบนี่
ปา
แม่จ้ะ
ดโธ่
เปลืองถ้าได้ใบตองฮะ เปลืองใบตอง
ตอง แย่แล้วมึงบักกะ
ฉันใบตองดำมัดนี่มันก็บ่ได้มัดเขาขายมัดสิบบาทเด้
เอ้า
แย่ซ้ำมึงบักกะ
เงินคุณนะครับเหี่ย
มันมาทานกันมา
อีหนู หนูเอ้ย
หนูซื้อมาเอามา
หวัดดีป่าลุงเด้อ
บัดดีปะลุงก่อน
สวัสดีปะลุง
เจได้ซะเจได้ลูก
เออเจได้ซะ
สวัสดีปะลุง
เออ เล่นแต่โทรศัพท์
นี่บักกาใหญ่
กินข้าวกับหยัง หึ
ก็เผลอ
กินกับเผลอ
เจ๊นี่บักกาใหญ่นี่
อีหนูเด้ถ้ากินข้าวหยังกับหยังหนู
ก็เผลอ
กินกับเผลอคือกันบ่
มันยังอร่อย
เจ๊ว่า
คักบาทนี่
คักละบาดนี้งาม
จับขามันทีทีที
ที่ๆนะมันจะบ่ได้เหี่ย
มันเฮียมันแหลน
เอาเข้า
ให้มันแน่นๆ
แม่มาเรา
ห้องน้ำแข็งไว้เด้อ
กะ
เอาเข้าห้องน้ำแข็งแล้วบ่
มันแหลนคือกัน
ห้องเย็นนั่น
แม่แล้วบักกาใหญ่
ถ้าแข็งโพดอะมันสิแข็งแล้วเอาออกมามื้ออื่นน่ะมันสิเหี่ยว
อืม ห้องเย็นมันจิ ดอกไม้ห้องสิบ่เหี่ยว
อืม
อืมบัดเอาออกมามันสิบ่แข็งบ่
คือเขาใส่
บ่แล้วเฮ้ย
ในห้องน่ะมันแข็งบ่เดี๋ยวนี้
ห้องเย็นธรรมดา
อย่าไป
นะห้องเย็น
มันบ่แม่น
เอาอันแห้งแล้วแล้วเฮ้ยกันแห้งแล้วมันก็เสียน
ธรรมดาบ่ได้แม่นว่าสิใส่ฟรีซถ้าใส่ฟรีซจะเอาออกมาน่ะเหี่ยวแอบแซบบ่ได้บ่ได้
กันแห้งแล้วมันก็สิ มันก็หัก มันก็ต้องเอาแห้งมาได้
ห้องน้ำแข็งหรือบ่จักอาวุธ
เอามองมันได้มันเย็นก็เอาแล้วก็พอแล้วบ่ต้องอันนั้นอย่ามันหักคันเฮาเอาเขานั่นไรมันก็หัก
อืม
มันเป็นห้องเย็นธรรมดา
จังว่าแหละ
เออ
ปลากูมีน้ำแข็ง
โมเมนต์มันโมเมนต์ห้องแพง
เอาใส่นี่ให้มันแน่นๆบ้างานนี่ยายจัดเต็ม
บ้าบัด จับติ่มเลย
อืม
ลงทุนเป็นเท่าได้
อื้อ
ใบตองก็ซื้อเข้าอีก
ไม่ต้องกระชื่ออีก
ดอกก็ซื้อดอกไม้ก็ซื้อซื้อแล้วโวยบ่ซื้อที่ได้บ่มันบ่มีเฮาซื้อเอา
อืม
นะจกเงินจ่าย
อืม
อ้าว
จ่ายไม่ต่างหาก
อี
จ่ายไม่ต่างหาก
บ่จ่ายมันสิได้
<laughs> พาจิเลียเบิ่งน่ะข่อยมอกโลด
โอ้ยบ่ได้ยังเราพอได้ค่าน้ำมันนี่ล่ะจะท้องลบเลย
คู่ละพัน
<laughs> อีหยังก็
นี่
<coughs> คู่ละพัน
ปาโถพันหยัง
พันกีบ
พันใบคุ้ยบ่
พันใบกล้วย
แล้วมาคันมักเบ่งซ้ำนี่ลงให้ล้านละคู่ละห้าร้อย
ปา
ลงไหนนะ
โถ
อืม
กูที่นี้ไปจะ
ถ้ามีผู้ติดต่อมาก็ย้ายจัดการ
มีผู้ติดต่อว่าซั่นค่ะมีผู้ติดต่อคู่ละห้าร้อยบ่ยาย
อืม
โอ้โห
อันนี้ก็เราว่าเฮ็ดเอาบุญได้
งามงามงาม เฮ็ดอาบุญบ่
เฮ็ดอาบุญ
โดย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 ให้ได้บุญนำกันนั่นแหละเฮ้ย
เฮ็ดอาบุญน้ำดอกอันนี้นะเอาพ่อจะแซมไรเอาถ้ามันแหนนเลยยาลูก
พอแล้วนะ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดได้เด้จังสิได้ไปมื้ออื่นคอยว่าให้เพิ่นยิบมื้อคืนมื้อแลงเลย
พอแล้ว
ยิบกับยิบกลางคืนได้อันนี้ก็ดี
เออ
จังได้ได้นะ
ตัวนั้นมันใหญ่เด้อ
แล้วก็ก้อไว้ตัวนั้นพักควัน
พอแล้ว
ถ้าควรใหญ่ตัวนั้นน่ะ
เขา อืม
เออพาควันใหญ่เจ้าก็เฮ็ด
ก้อไว้
อืม
อืมพักควันก็เฮ็ดถ้าแต่งงานแล้วบอกโลด
หลายแล้วมันจะงาม
โอ้ย
เฮ็ดให้
แต่งงานแล้วบอกโลดพะนะจักสิเอามาแต่ไส
ขอโทษลงมาคู่ละพันหาเอากิ่งละพันหาบ่เว้ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวอั่นสิได้พากันยกขึ้น
ให้พอแต่งงานซะก่อนจังสิเฮ็ดให้
เรือนแล้วก็สิไปเก็บ อันเอาขึ้นรถแล้วก็สิพากันไปเก็บอยู่อั่น
แน่ ไปเย็นมาท่านั้นเฮาก็บ่ได้ขายแล้วบัดนี้
ห้องเย็น
ฮะ
ไปเย็น
ใช่ใช่มันบ่แจ้ง
คู่นี้นะยายเพิ่นสิเฮ็ดอันเอาบุญนำพี่น้องเพิ่นก็เลยอันคิดบ่แพง
บ่แพง
เออคิดบ่แพงเพิ่นคิดแต่สามร้อย
<laughs> คิดว่าแพง คิดว่าแพงให้เพิ่นสามร้อย
เออเพิ่นคิดอยู่เพิ่น
ถือเป็นกันเองเนาะ
แม่เพิ่นคิดอยู่สามร้อยแต่ว่าอันนี้นะทิปเด้อห้าสิบบาทนี่อ่ะนี่คือทิปเด้อนี่เด้อ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาสาธุให้ได้บุญได้ทานให้โชคให้มาน โอ้ยบ่ได้มานก็ติด
<laughs> พระขวัญงามให้ติปนำ
น้ำกัน ค่าน้ำมันที่นี่เนาะ
<laughs> เอาบุญน้ำกันพี่น้อง
เอาสาธุ
ค่าน้ำมันได้ละห้าสิบบาทพู้น
ให้ร่ำรวยเด้อเมื่อหน้าให้อยู่ดีมีแฮง
<laughs>
เป็นเงินยัง
ให้ได้รถล้าง
อยู่ดีมีแห้งน้ำกัน
ได้น้ำมันลิตรหนึ่ง
สาธุ
ให้แล้วบ้าเอื้อยสิอุ้มให้แล้วบัด
ฮะ
ให้สิอุ้มบัดนี้
ได้อุ้มคุณเหรอ
เฮ้ยในรถใหญ่
มีเซอร์ไพรส์อยู่
<laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งผู้สิอุ้มพระขวัญมื้ออื่นเนาะ
อย่าลืมเด้อแต่งงานอย่าลืมเด้อ
คันมักเบ่งใหญ่บ่แม่นพัก
เออขัน
มา
วัน
นกเบง
แต่งงานเด้อ
ยันมีผู้อยาก
อันนั้นก็
อย่าลืมมาแต่งงานเด้ออย่าลืมเด้อ
ม่วนอ่ะนะมันอุ้มแล้วมันสิบ่ได้ม่วน
ป๊าดจังยามใดสิได้แต่งงาน
น้ำน้ำแต่งเลย
พี่แล้วจะเนี่ยใกล้ๆอยู่ได้น่ะหม้ออยู่ได้น่ะ
น้ำแต่ง
เออ
น้ำแต่งเลย
หม้ออยู่ได้น่ะน่ะ
ติดต่อโลดเสียเสีย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวก็สิได้พากันเอามาไว้
เสียให้มันงามกว่านี้อีก
อยู่อัน
สิเก็บไว้อยู่โรงงานเนาะ
แม่นที่มาไว้อยู่โรงงาน
สิเข้าไปตู้เย็นไว้
อันนี้เลยท่านว่าอยากได้ผัดจอๆนะว่านนี่ขึ้นมาผมว่าอยากได้คันบางเป็นหัว
เมื่อกี้เนี่ยว่าสิเอาเข้าห้องมันเย็นพี่น้อง มันย้านมันแข็ง ก็เลยเอาไว้ในอั่นห้องแอร์แทนเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เด้อครับเด้อ เพิ่นก็เฮ็ดให้ด้วยใจเนาะพี่น้องก็งามถือว่าโอเคอยู่เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นบ่ได้คิดราคาแพงที่จริงก็ถ้าเพิ่นเฮ็ดขายก็คู่หนึ่งก็สิประมาณเกือบพันพู้นแหล้ว นี่คู่บักใหญ่นี่เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศอ่าไปรับคันมักเบคันมักเบ่งใหญ่มาไว้อ่าให้พระป้ามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอาไปว่าคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนแห่มื้ออื่นเนี่ยเป็นเวลาบ่ายสองแม่นบ่เสียบอนบ่ายสองเตรียมการแห่พระป่ามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อสบายดี